นักลงทุนต่างชาติแห่เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยเกิดอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม วันนี้มีรายงานข่าวของบูมเบิร์กออกมานะครับผมว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยตลาดตราสารหนี้ไทยถือว่าเนื้อหอมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธบัตรรัฐบาลนะครับโดยมีรายงานนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนทั่วโลกขณะนี้เนี่ยซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ยยอดอยู่ที่ราวๆประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมสาเหตุอันนึงเนี่ยนะครับผมที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาคาดว่ากนง.นะครับผมหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยจะปรับลดดอกเบี้ยนะครับผมในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับผมในการประชุมครั้งนี้นะครับซึ่งการปรับลดดอกเบี้ยนั่นก็คือแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำให้มีกำไรจากตราสารหนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการเข้าซื้อตราสารหนี้ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยเป็นการเก็งกำไรในภาพรวมนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นจุดแรกนะครับผมแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ไทยที่เดียวนะครับผมก็ต้องบอกว่าที่ไทยนั้นอาจจะเนื่องจากมีสภาพคล่องติดอันดับต้นๆในภาคในภูมิภาคเอเชียนะครับผมเลยมีกระแสเข้านะครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่า emerging markets นะครับผมหรือตลาดเกิดใหม่เนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ได้รับความสนใจอยู่ณเวลานี้เดียวกันเช่นเดียวกันนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ายของ Global Data ที เอช Lombard ที่เป็น partner ของเราก็แนะนำลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับผมว่าตลาดของ emerging market นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราสารหนี้เนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีในสถานการณ์แบบนี้ที่ทั่วโลกนั้นจำเป็นจะต้องลดดอกเบี้ยนะครับผมเนื่องจากการลดลงของเงินเฟ้อนะครับผมที่ค่อนข้างเร็วนะครับขณะที่ของสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเจอสภาวะ stagflation หรือสภาวะที่เติบโตต่ำเงินเฟ้อก็สูงนะครับทำให้ลดดอกเบี้ยไม่ได้มากอย่างที่คิดนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องของการซื้อดอกเบี้ยนอกจากการซื้อตัวพันธบัตรเพื่อเล่นก่อนอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือเนื่องจากไทยเองเนี่ยเป็นตลาดในการซื้อขายทองคำนะครับผมอันดับต้นๆของเอเชียเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นการลงทุนตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ตราสารหนี้ได้รับความกลับมาอยู่ในความสนใจของนักลงทุนสถาบันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ถามว่าทั้งหมดนี้จะจบลงเร็วหรือไม่เร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการอัตราดอกเบี้ยนะครับผมและสถานการณ์ความผันผวนต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาทองคำนะครับผมที่มีผลอย่างมากซึ่งท่านผู้ชมครับต้องจับตากันอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้ทิศทางจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับหรือเข้ามาแล้วแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปนะครับผมแบบที่หลายๆคนบอกว่าเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ขนเงินออกไปนะครับไม่ได้อยู่กันอย่างถาวรไม่ได้ลงทุนกันยาวๆห้าปีสิบปีแบบที่ทุกคนคาดเอาไว้ซึ่งหลังจากนี้จะมีคำตอบว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นต่างชาตินั้นเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลนั้นเพื่ออะไรและเหตุผลอะไรหลังจากนี้ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน